เฮ้ยทุกคน
ว่าไง
ได้ยินพวกเราไหม
แล้วฉันจะตอบทำไมเนี่ย <chuckles>
เออ
<laughs> ฉันหมายถึงทุกคนหมายถึงคนดู
เราจะต้องตอบไหมเนี่ย
อ๋อ ว่าฉันก็นึกว่าเรียกฉันตอนแรก
อ่า
เราลองเรียกคนดูดิคนดูได้ยินเราไหมเนี่ย
ฮัลโหล ได้ยินเอเลี่ยนไหม
คนดู คนดูได้ยินบ่
ยูฮ
อืม
ู
ยา
ฉันว่าคนดูไม่ได้ยินแน่นอนเลยเราเข้าไปใกล้กว่านี้ไหม
อืม
อ่าฉันก็ว่างั้นเหมือนกันนะโอ้โหนี่เราก็อยู่กันซะไกลเลย
อ่ะเดิน ใช่เดินเข้าไปเลย
อ่าเดินเข้ามา
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
อ๋อหวัดด
ได้ยินยังได้ยินยัง
ี เฮ้ยแสงหน้าฟุ๊บโอ้ยแสงหน้าฉันต้องไปถึง
เอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่ง
โอ้ยโอ้ย
คนแรก
ฉันต้องถึงคนแรก
ไอ้ย ฉันต้องถึงก่อนฉันต้องถึงก่อน
คนแรก
โอ้ยฉลาม
จะมาสู้กบ
บล็อกยา
โอ้โห
<laughs> คืองงอย่างหนึ่งคือจะไปยืนตรงนั้นทำไม
เออนั่นสิ
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาหนีสัตว์ประหลาดในเขาวงกตกันนะครับซึ่งตัวที่เราจะมาหนีในวันนี้มีชื่อว่า Scribble Head นะครับเป็นตัวใหม่ตัวสุดท้ายที่เราจะมาหนีกันนะครับ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เราหนีไปประมาณสี่ตัวแล้วนะของตัวใหม่อ่ะก็จะมีเป็น O Detective มี Ribbit นะครับและมีตัวของเล่นนะครับผมและตัว Hey Man Stop a Minute นะครับ
ใช
อ๋อ
อ่่าแล้ววันนี้เป็นตัวสุดท้ายของตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Scribble Head
นี
ว้าว่
โอ้โหพวกนายอยากตายกันขนาดนั้นเลยเหรอ
คือพวกเราตายเกิดมาจนชินแล้วเนี่ยตอนนี้
เออ
<chuckles>
เอาละครับใครที่เข้ามาดูสนใจร่วมปลูกต้นไม้สามารถร่วมปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกช่องนี้เลยนะครับผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทนะครับส่วนถ้าใครสมัครสี่ร้อยห้าสิบบาทจะได้รับเสื้อฟรีไปเลยหนึ่งตัวหรือจะสั่งซื้อเสื้อได้เลยที่เพจ Photoshop นะครับผม
สั่งซื้อแป๊บนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน
เฮ้ยสั่งซื้อเสื้อ
อืม
Sunfes
สั่งซื้อ เค เอฟ ซี เนี่ยแหละไปละบ๊ายบาย
อ้าว
หิวหิวโอ้โหฟาสต์ฟู้ดจัดๆเลยดูดิแป๊บเดียวมาแล้ว
อ้าว ทำไมมาเร็วจังเลยเค
เฮ้ย
เอฟ ซี เขาสปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ยก่อนจะหนีเดี๋ยวเรามาดูก่อนละกันว่าตัว Scribble Head เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมเท่าที่ผมรู้คือมันสามารถวาร์ปได้นะครับ
อืม
อ้าวเราตายแล้วโอเคเลิก
อ่าแน่นอนเลยแหละ
อย่าเพิ่งตัดสินนะพวกเรานี่ก็หนีในเขาวงกตมาประมาณแบบหลายร้อยรอบแล้วนะมันก็ต้องมีประสบการณ์ต้องมีความโหดแบบว่าอยู่กับเราบ้างแหละมาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า Scribble Head นี่จะโหดแค่ไหนไปกันเลยทุกคนครับไป
ไปเลย ไปเลย
ฉลามนายขี่เครื่องบินนะ
ใช่อยากขึ้นไหมอยากขึ้นไหม
ฮะไม่อยากไม่
โอ้ฉันหยุดไม่เป็นฉันหยุดไม่เป็น
นายไปเลย เออ
เฮ้ย
เอาไปกิน
อ้า
และนี่ก็คือ Scribble Head นะครับผม
ไอ้ไอ้ตรงนี้มันขยับอยู่คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้ผมไม่ได้ดูข้อมูลมานะครับใครที่รู้ข้อมูลก็บอกได้แต่เท่าที่ผมรู้คร่าวๆคือตัวนี้เวลามันโจมตีคนอื่นมันจะทำให้ตัวคนอื่นเบี้ยวนะครับ
อ๋อ
เฮ้ย
ใช่แล้วมันก็สามารถวาร์ปได้ด้วยมันโหดตรงที่มันวาร์ปได้เนี่ยแหละคือเราจะหนีรอดหรือเปล่าต้องมาดูกันนะทุกคน
โอ้โฮ
หน้าตานี่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่เลย
อืม
ใช่ตัวนี้มันไม่เป็นมิตรแน่นอน
เค เอฟ ซีไหมจ๊ะอืม
อ๋อ ให้ <chuckles>
เออ
ดูมือเขาดิ มือเขาเนี่ยแบบว่ายาวเฟื้อยแหลมฟ้าวเลยมือตัวนี้มันเหมือนนี่เลยโอ Detective เลย
ใช่
เออ
มือยาวมากเลยมีสามนิ้วเหมือนกัน
มาครับเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีตัวนี้เลยละกัน ดูซิว่ามันจะโหดแค่ไหนทุกคนลองแยกย้ายกันดูนะเออลองยืนแยกๆกันหน่อย จะได้ดูความโหดของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยละกัน สาม สอง หนึ่ง มาดูสิครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้
เฮ้ย
Scribble Head
เฮ้ย
โอ้ โอ้
อ๋อ มัน มัน warp ไปข้างหลังพวกเรา เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ว้าไปว้ามา มันจะตีเราโดนไหมเนี่ย
อ่า เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สรุป สรุปเราจุกมันหรือมันจุกตัวเองวะนะ
<chuckles>
ฮะ ดูเด็ดูเด็
โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โอ๊ยนี่ไง ๆ อุ๊ย ๆ นายตัวเบี้ยวแล้วเจ้ากบ
โอ้ตัวเบี้ยวเลยเหรอ
โอ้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 โห
เอออา อุ๊ยกบ
กบตัวบวม
เฮ้ยตอนนี้เหมือนฉลามจะตัวเบี้ยวด้วยนะ
อ่าใช่ฉลามเบี้ยวด้วย
ขอลองมาดูก่อนเออฉลามตัวเบี้ยวเลย
อ้าว มันไม่ตีฉันสักทีอะเออ
เฮ้ย เฮ้ยพี่การฉลามพี่การ
เฮ้ย เจ้ากบตัวเบี้ยว
ให้กบตัวเบี้ยวขนาดเกิดใหม่ยังเบี้ยวเลย
เฮ้ยนายก็ตัวเบี้ยวเหมือนกันฉลาม
อ้าว
ขนาดเกิดใหม่ยังตัวเบี้ยวเลย
เออเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ตัวเบี้ยว
เอ้ย
เฮ้ยเอเลี่ยนแบบเบี้ยวบวม
เฮ้ย ดูดูศพเอเลี่ยนดิ <chuckles> อะไรเนี่ย โอ้โฮ กลายเป็นจานเลย โอ้โฮ
ตอนนี้พวกเรากลายเป็น <laughs> ของฉันนี่เหมือนกบโดนรถเหยียบอะคือแต่ละคนตอนนี้ร่างกายไม่สมประกอบนะครับผมโอ้โห
เดินแบบอยู่หรือเปล่าแอ่นตัวจริง
เออ
ๆ เลย เฮ้ย
ท่าฉันนี่เซ็กซี่มากเลยเนี่ยเราจะเริ่มหนีตัวนี้เลยแล้วกันรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะตีไม่ค่อยโดนนะแต่ว่ามันทำให้เราตัวเบี้ยวได้เลยอะ
<chuckles> อืม
ใช่
ต้องเลย
ปกติเราจะวิ่งเข้าเขาวงกตใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่แล้ว
แต่ part นี้เราจะวิ่งออกจากเขาวงกตนะทุกคน
อืม โอ้
ออกจากเขาวงกตได้ก็คือชนะเลยนะครับ
เราฉันขอถามหน่อยได้ไหมเราต้องออกมาตรงต้นคริสต์มาสเหรอ
ใช่ออกมาตรงนี้คือชนะเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราไปเรื่อยๆด้วยนะครับติดตามเกมอื่นด้วยนะทุกคน
ครับ
ไปดูคลิปบริษัทขนตูดลุกได้ทุกคนแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยกบเล่นหลามนะครับ
อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะ ๆ อา ไปเลย ๆ
ไปแบบเชียงใหม่ได้ไหมหรือว่าไปอุบลราชธานีหรือจะไปเพชรบูรณ์หรือจะไป
อาขำมากเลย
เอ่อสระบุรี
ไป ไปมุกอื่นได้แล้วใช่ไหม?
เออ เออ
<chuckles>
ตอนนี้ผมได้ทำการ add Scribble Head มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับตรงทางออกพอดีแล้วเราก็จะไปอยู่ตรงทางออกที่เราเคยเล่นก่อนหน้านี้นะนี่อันนี้คือจะเป็นจุดเริ่มต้นของเราแทนนะครับ
ครับ
นั่นแหละทุกคนเอเลี่ยนนี่แบบ <laughs> ตัวเอ็นเลย
อืม
<laughs> ตลกมากเลยเอเลี่ยน
อาฉันอยากเห็นตัวเองจังเลย
เออฉลามนี่ก็ตัวเอ็นเหมือนกันฉันเริ่มแล้วฉันเริ่มแล้วรีบไปเหอะ <laughs> ดูท่าวิ่งฉลาม
โอเค
<chuckles>
เฮ้ย
สี่คูณร้อยเลยฉลามเนี่ย
โอ้โหท่าวิ่งแบบโน้มตัวเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยมันดูแบบวิ่งแบบมือโปรเอ้าแป๊บนึงแป๊บนึงฉันค้าง
อะ อะฉันก็ค้าง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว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 
อะ
เมื่อกี้เกิดปัญหานะทุกคนคืออยู่ๆก็ค้างแล้วก็หลุดออกจากเกมเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะไปฉลามนำ
อืม ไป
อาโอเคมา
ฉลามบุก
ๆ
อืมฉลาม
แหมรอบที่แล้วนี่ ถ้าปล่อยให้ฉันนำไปนี่ โอ้โฮ ถึงทางออกรวดเร็วแน่นอนเลย
เมื่อกี้หลุดเพราะว่าฉลามวิ่งเร็วไปหรือเปล่า
เออ
ว้าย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 
เออ อะไรอะไร
มันหนักหน้า
ฉันเห็นฉันเห็นเต็มหน้าเลยเจ้ากบ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ดูดิดูฉลามฉลามโดนแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เออฉลามโดนหนึ่งที
มันอยู่หลังฉันเหรอเมื่อกี้?
ฉลามโดนหนึ่งทีฉลามตัวเบี้ยวเลย
ตัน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 
โอ้วิ่งวิ่งสี่คูณร้อยอีกแล้วฉลาม
โอ้
ฉลามวิ่งสี่คูณร้อยอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเจ้ากบข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ my god โอ้ my
โอ้มันตามมา
เออตาม
fucking god
มันตามมามันตามมาตามมา
ตามไม่หยุดเลยตามไม่หยุดเลย
ตามมามันตามมา
โอ้มันตามมันตามอาฆาตแค้นโอ้
ตามมา
โอ้ย
ว้า
ไปกันไปกัน
ว
โอ้ฉันโดนฉันโดนตีทีนึงแล้ว
เอ้ย
ฉันมีความรู้สึกว่าตัวฉันเบี้ยวไง
เฮ้ยยังยังฉันหลบ
เฮ้ย
ยังยัง
นี่ไม่ใช่ทางออกนี่ไม่ใช่ทางออกทางออกเราต้องต้นเราต้องต้นคริสต์มาสเท่านั้น
เอาเอาผิดทางผิดทาง
ต้นคริสต์มาส
<laughs>
เฮ้ย
โอ้โห
เราไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้โหโอ้โหดักหน้าเลย
โอ้มันว้ามาว้ามา
ทางตัน
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ย
โอ้ยทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ไปเจอกันเฉยเลย
วู้
เฮ้ย มาทางนี้เร็ว
โอเคมาแล้ว
โอ้
เอ้ยทางตัน
สักพักน่าจะ
หาทางไป
ทางตัน
อ้าวทางตัน
ไม่เจอ
<laughs> มันทางเดิมเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดักหน้า
ฉันกลับมาเจอทางเก่า
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ยทำไมค้างแล้วทุกคน คือ map เมื่อกี้นะผมเล่นไปเล่นมาก็ค้างอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะ map หรือว่าเป็นเพราะตัวนี้นะครับผมคือตัวเนี้ยมันทำให้เราตัวเบี้ยวใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยเกรงว่ามันอาจจะทำให้แบบมีปฏิกิริยากับ map หรือเปล่าทำให้หลุด map อะไรอย่างเงี้ยหวังว่ารอบนี้มันจะไม่ค้างนะครับ
อ่าใช่
ไปทุกคนไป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 เป็นเขาวงกตที่เราเคยเล่นเมื่อครั้งก่อนครั้งคราวเมื่อนานมาแล้วขอร้องอะไรอย่าค้างเลย
เออ
<laughs> เอาทางตัน
โอ้
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาโอ้โห
มาแล้ว
มาเลย
ตัวเบี้ยวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันโดนทีหนึ่งฉันโดนทีหนึ่งโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเอเลี่ยนนายตัวเบี้ยว นายเป็นง่อยอะ
สี่คูณร้อยแล้วฉันเนี่ย
เฮ้ย
หาทางออกให้ได้เลย
หนีอ่าทางตันทางตันเฮ้ยไหลห่อเลยเจ้าเอเลี่ยน
เออแน่นอน
เออดูวิ่งวิ่งแบบขาเป๋เอาทำไมเอเลี่ยนนำเฉยเลย
เออนั่นสิ
เออเอ้ย
ว้าว้า
เฮ้ยเจ้ากบเอเลี่ยนเป็นไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันฉันโดนล่าฉันโดนล่าฉันโดนล่าทุกคน
เอเลี่ยนอยู่ไหน เอเลี่ยนนายอยู่ไหนจะไม่เห็นนายเลย
ก็ฉันโดนล่าอยู่นี่ไงฉันกำลังจะตายเลย
ใช่ โอ้โอ้โอ้กับดักฉันตกใจ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยไปฉลามเราไปไหนดีตอนนี้เอเลี่ยนโดนล่าแล้วโอ้ยเอ้ยเอเลี่ยนอยู่นี่เอเลี่ยนอยู่นี่
นี่นี่
เฮ้ยไปไหนต่อไปไหนต่อ
โอ้ยโอ้โอ้ย
นี่ไงมันมาไหน
โอ้มันมันว้ามาเลย
โดนจะโดน
โอ้
โอ้ย
โหตัวฉลาม
โอ้ตัวเบี้ยวตัวเบี้ยวหมดเลย
ดูฉลามด้วย
เฮ้ย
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 เฮ้ยมันดักหน้าเราเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยถ้ามาตรงนี้ได้แสดงว่าเราผ่านทุกคนเย
เย
เย่
้ บูบึ้ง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 เฮ้ยแต่ฉันไม่เป็นอะไรเหรอวะเนี่ยเป็นไปได้ยังไงที่ฉันไม่เป็นอะไรเลยนะสงสัยจะโหดเกินจะเห็นได้ว่าตัวนี้มันว้ามาหาเราได้เสมอเลยถึงแม้ว่าเราจะหนีไปที่ไหนก็ตาม
เออ
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือรีบหาทางออกให้ได้กับกระโดดหลบแล้วพวกเนี้ยถึงแม้ว่าเราตัวจะเบี้ยวแต่เราก็ไม่ตายนะ
โอ้ยแต่ว่าถ้ามันตีเราสองทีเราตายนะทีหนึ่งมันโดนห้าสิบเลย
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ ใช่โดนรอบละห้าสิบเลยอะ
ใช่
เอ้ยสุดยอดไปเลยมาเดี๋ยวเราไปหนีรอบต่อไปกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยทุกคนครับไป
ไอ้โอ้โห เฮ้ยเหมือนไก่เลย
เออเหมือนนายกำลังจะเป็นไก่ ไปทุกคนไปไปฉันเปิดมาไล่แล้ว
โอเคไปเลย
ต้องรีบไปนะ เห็นเดินตัวเบี้ยวแล้วแบบอนาถมากเลย
เออ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเจ้าเจ้าเอเลี่ยนเอ้ย
ไก่ขันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยอ้าจะตาย
เฮ้ยฉลามตาย
เฮ้ยฉลามตายแล้วฉลามตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เสียงไก่
ต้องรอดเผื่อส่วนของฉันด้วย
เดี๋ยวฉันจะรอดเผื่อนาย
ทำไมนะ
โอ้เสียงสัตว์ประหลาดเหรอวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหเสียสัตว์ประหลาดเสียสัตว์ประหลาดว้า
เฮ้ย
โอ้แต่ไก่ขันดีจริงๆเลยฮะ
โอ้ย เอเลี่ยนนาย นายจับไก่ไปต้มในเอเลี่ยน
เออฉันหิวเหมือนกันน่ะ
ร้องเสียงดังเหลือเกิน
เฮ้ยเดี๋ยว อี ใช่ตรงนี้แต่อ๋อ
โอ้ยังไม่หยุดเอ้ยฉันถึงทางออก
อย่าไปหยดอย่าไปหยดอย่าไปหยด
เฮ้ยฉันถึงทางออกแล้วเว้ย
เฮ้ยนั่นถึงทางเฮ้ย
เฮ้ย
จะกบ
เฮ้ย
เฮ้ยดูท่าเจ้าเอเลี่ยนดิ
ไหนเอเลี่ยนหันหน้ามาตรงกล้องหน่อย
นี่
<laughs> โอ้โหยังแอนเลยปวดเอวไหมเนี่ย
ปวดอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ้าว
ฉลามยืนนิ่งๆเนี้ยมันมีแท่งๆอะไรออกมาตรงฉลามเนี่ย
เออเออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ฉันไม่เห็นตัวเองแป๊บนึง
เฮ้ย มันคืออะไรฉลามมันคือมือนายแต่มันแบบโอ้โห งวงช้างแล้วมาเนี่ย
เออ
เออจะว่าไปไก่มันจะมีส่วนร่วมหรือไงวะเนี่ย
เออไก่อยากแคสด้วยนะอยากอยู่ด้วย
และในตอนนี้เราได้เปลี่ยน map นะครับผมมาเล่น map นี้นะครับซึ่งเขาวงกต map นี้มันเป็นเขาวงกตที่ค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะทุกคน
อืม
นั่นแหละก็หวังว่าเราจะวิ่งได้แล้วก็หนีได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเหมือนเดิมนะเราจะหาทางออกแล้วกัน
แหม ฉันไม่ยอมแพ้เอ้ยเออเออเออเรือฉันตกหลุม ช่วยด้วย
เสียใจด้วย <laughs> ไปแล้วตอนนี้เปิดแล้ว หนีเลย
ไอ้เจ้าฉันต้องหาทางออกฉันต้องเป็นคนแรก
ต่างคนต่างวิ่ง ฉันต้องเป็นคนแรก
จะต้องรอด
ฉันต้องเป็น
เหมือนกัน
จะต้องรอด
the first ฉันต้องเป็น the first
โอ้เขาวงกตนี่แคบมาก
ไม่ ใช่ถ้าเจอดักหน้านี่ก็ไม่มีทางรอดเลยนะเนี่ยต้องถอยอย่างเดียว
ใช
อืม่ เฮ้มันหายไปไหนนะ
ให้มันเป็นตัววาร์ปนะมันต้องเร็วสิ
วาร์ปติดกำแพงหรือเปล่าเออพื้นที่แคบ
ลองหมุนดูลองดูรอบๆนะมันอาจจะอยู่หลังนายก็ได้
โอ้มันมาหาฉันโอ้
อ้า
อ่าฮ่าฮ่า
ว้าโอ้
อ้า
จะโดนไปแล้วทีนึงเฮ้ย ฉันใกล้รอดแล้วนะฉันว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ฉันฉันฉันหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ฉันยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยเจอแต่ทางตัน
เฮ้ยฉันถึงทางออกแล้ว
เฮ้ยไปนึงฉันโอเค
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
จะเกือบจะอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ในเขาวงกตไง
เฮ้ยฉันออกแล้ว
เฮ้ยพวกนายทำไมออกเก่งกันจัง
เอเลี่ยนบินสูงๆด้วยนะ
เออ
โอ้โห ดูดูฉลามตัวเบี้ยวอีกแล้ว
เฮ้ย
แต่ว่าฉันยังไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโผล่ทะลุกำแพงมาเลย
ฉันโดนไปทีนึง
อืมเอ้ยเอ้ยเจอทางออกแล้ว เฮ้ย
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 โอ้โห เฮ้ย
สู่อิสรภาพ
เฮ้ยคือคือมันมันเกินคำว่าเก่งอะ
โอ้โห
ต้องใช้คำว่า
ซูเปอร์เก่งไปเลยเดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเราจะลอง add ประมาณ สองสาม ตัวแล้วกันนะ
อืม
อืม
เพื่อความเร้าใจรอบนี้เราจะต้องชนะให้ได้นะทุกคน
เฮ้ยรอบที่แล้วก็ชนะรอบนี้ก็ต้องชนะ
ไปได้เลยเร็วมีสองตัวนะอย่าลืม
อ่าจะไม่ลืม
ไอ้เกาะกลุ่มกันดีกว่าพวกวันครั้งเนี้ย
จะเกาะก็ได้เดินตามกันก็ได้เอ้ยนี่ทางตันไม่ใช่เหรอ
อ่ะทางตันแหละทางตันแหละใช่
อ้าวเฮ้ย
เออ
ตามฉันมาตามฉันมาเดี๋ยวฉันเป็นหัวเองมา
เฮ้ยเอาว่ะ
ไอ้ฉลามเป็นหัวว่ะ
นี่หัวหลามไงหัวฉลาม
โอ้โห
อ๋อ
นี่เดินตามทันกันหรือเปล่า
เฮ้ยนายเดินเร็วจัง
นี่นี่นี่ อ้าวทางตัน
<laughs>
ไอ้ไอ้ใครก็ได้ทำที
เออเอาทางนี้ทางตัน
ฉันแยกกับพวกนายไปแล้ว
อ้าว นี่พวกเราแยกกันอยู่แล้วเหรอ
ใช่ ฉันมาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ฉันหวังว่าฉันจะรอดโดยสวัสดิภาพนะ
ลองมองรอบๆแล้วกันนะว่ามันจะแบบอยู่หลังนายหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหลังข้างหลังเจ้ากบ
โอ้ย อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันโดนฟาดฉันโดนฟาดฟันโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหนึ่งทีโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เอเลี่ยนเป็นไงบ้าง
เฮ้ยตายแล้วเหรอ
ฉันยังไม่ตาย
โอ้ย
โอ้ยโอ้โห
ตัดหน้าฉันโอ้
ฉันโดนหนึ่งทีฉันโดนหนึ่งทีฉันโดนหนึ่งทีฉันโดนหนึ่งฉันดึงทางออกแล้วฉันดึงทางออกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ฉันฉันก็ใกล้ถึงทางออกแล้ว
ฉลาม รอด้วยดิ ตาย เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวไม่ใช่ทางออกนี่มันเลื่อนพื้นที่โลก ฉันว่าผิดที่
มาดูฉลามแล้วกัน
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยฉันว่าฉันน่าจะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยยา
เฮ้ยฉลาม the winner
เฮ้ย
อ๋อน่าเสียดายจังเลยที่รอบสุดท้ายฉันไม่ผ่านนะ
<laughs> อ่อนอ่อน
โอ้โหดูดิท่าเอเลี่ยนเหมือนกำลังจะเต้นสายย่อเลยเออในคลิปนี้แต่ละคนก็ดูพิการนะครับผมโอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสนใจร่วมปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกขั้นต่ำสามสิบห้าบาทนะทุกคนหรือถ้าทุกคนจะสมัครสี่ร้อยสิบบาทเนี่ยจะได้รับเสื้อฟรีไปเลยหนึ่งตัวนะครับส่วนใครสนใจสั่งซื้อเสื้อของ SUNFESOverload เนี่ยสั่งได้เลยที่เพจ Porto Shop นะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับไปแล้วผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อ่าบ๊ายบายครับผม